เล่น mod Chaos ไปหลายคลิปแล้ว อยากลองว่าใน option เราคำว่า fun เนี่ยมันจะสนุกไหมอะตามที่เขาเขียนนะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะนะครับผม ลอง Mirror Screen คืออะไร อ๋อ ปรับ Mirror UHD โอเค Drive Vendor นี่เฮียอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมรถไอ้นี่คว่ำมา <laughs> เอาดูมันขับ ดูมันขับ Drive Vendor น่าจะขับเองมา อ๋อ รถขับเอง โอเค เป็นระบบ AI เล่นเอง ให้มันขับไปแล้วกัน แล้วก็ no traffic อันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ Scale option คืออะไร Car scale คืออะไรวะ Building scale เฮ้ย จะ เฮ้ย พื้นหาย Spinning traffic เหรอ คืออะไรอ่ะ มันใช่หมุนไหมหมุน นั่นนะ <laughs> เฮ้ย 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 รถเป็นไร เฮ้ย หยุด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 กันดิ <laughs> ไอ้ time scale นี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้ เวลา อ๋อ โอเค <laughs> เข้าใจได้ ไอ้นี่หยุดเล่นก่อนดิ ขอดูนี่ก่อน อะไรวะเนี่ย อันนี้แค่7นะเนี่ย ไหนลอง1ดิ อ๋อ มันจะค่อยๆ แล้วถ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> อูปิ้นเลย <laughs> แล้ว fuck up world อ่ะ อ๋อ มันเปลี่ยนโลกของเกม Gravity อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันดูด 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 เดี๋ยว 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 นี่อะไรอ่ะ Force อ๋อ พลัง Force Star Wars โอ้โห ดันงี้เลย ดันแท็กซี่ เอ๊ะ ดันบอทดีกว่า นี่ มันมาแล้ว มาแล้ว ถอยหลัง บอทถอยหลัง แกไม่ต้องไป <laughs> Disable World Streaming โอ้ย <laughs> บัญชีคา อุ๊ย <laughs> อุ๊ย พอกดแล้วมันเด้งเลย <laughs> โอ้ ความ โอ้ <laughs> พอกดแล้วมันคว่ำเลย โอ้ย โอ้ เดี๋ยวหยุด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 ก่อนหยุดก่อน อันต่อไปเลยดีกว่า Fighting Handling อาจจะ เกิดอะไรขึ้นเอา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 ความ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันคือระบบบิน อ๋อ ต้องชนก่อนมั้งไหนลองชนก่อน อู้เฮ้ย ไป <laughs> เฮ้ย เออไปนอกโลกแล้ว <laughs> เออไปไหนอะ <laughs> แอะ <laughs> อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค แล้วก็ อะไรเนี่ย power up เหรออุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย อะไรอะครับคุณผู้ชม ไหนลองใช้ดิ คืออะไรครับ มันคืออะไร มันคืออะไร โอ้ รถจอดเต็มเลย ขอลองหน่อยเด้อ อุ๊ย <laughs> นี่มันระเบิดนี่หว่า Shockwave อะ Shockwave เหรอ Shockwave ต้องใช้กับบอทใช่ไหม ไหนลองดูดิ อุ้ย <laughs> เอาใหม่ดิ <laughs> สมมติว่าแบบมันวิ่งอยู่ <laughs> คว่ำเลย เทอร์โบเหรอ โอ้รถแรง โอ้ เสียงดัง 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 เกมเสียงดังอ้อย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  โอ้แรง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  มีอะไรอีกไหม Dash Machine คืออะไรครับ ไหนดูดิ อุ้ย เหี้ยตกใจ <laughs> อ๋อ รู้แล้ว ต้องกด spacebar นี่ไง นี่ไง dash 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 ครับผม ดึง <laughs> dash dash เออ เออ มันต้องเอาไว้เล่นตอนที่แบบว่าเล่นกับบอทอะนะ handling hopping อ๋อ อันนี้ รู้ก็คือแบบ กระโดดใช่ไหม กระโดด เออ หมุนเลย <laughs> โอ้ย <laughs> ถ้าเป็น2อันรวมกัน อย่างเช่น Gravity กับ Force โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยสมมติผมมี Gravity กับ Force <laughs> อันนี้อะไรครับ <laughs> รถลอยรถลอย รถเด้งรถเด้งรถเด้งรถ <laughs> รถเด้ง โอ้ <laughs> แล้วถ้าเอา force ออก ใช่ไหมมันก็จะดูดใช่ไหมแต่เราใส่ไอ้นี่เข้าไปอะบัญชีอะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สมมุติแบบว่าเล่นๆอยู่อะไรเงี้ยเออแล้วก็เปิดอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงวะ สมมุติว่าเล่นอยู่ เออให้บอทมันเล่นให้ดีกว่าเนาะ อ่ะ บอทวิ่งให้หน่อยโอเคแล้วเราก็เปิด Gravity แล้วมันก็จะดูดเข้ามาใช่ไหม แล้วก็บัญชี <laughs> โอ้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  ให้บอทขับก่อนให้บอทขับก่อน Gravity มา Gravity มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Gravity <laughs> เอา force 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 มีพลัง force มีพลัง force <laughs> อ่ะ ปิดปิดปิดพลัง force ดูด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  <laughs> โอ้โห เอามีบัญชีมีบัญชี <laughs> โอ้ปิดแล้ว <laughs> โอ้โอ้ยฮะ เอาอันนี้ออกอันนี้ออกเออ เอา gravity ออกโอเค แล้วก็อะไรอีกดี spin ไหม spin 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 ไอ้เหี้ยแล้วข้างหลังมันหมุน <laughs> ไอ้เหี้ยหมุน โอเค <laughs> Gravity gravity เออ gravity โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โอ้โอ้ มีอะไรหนุกๆไหม พังพังพัง dash อะ dash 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 หน่อย dash หน่อย dash ได้ไหมไม่ได้อ๋อบอทมันขับอยู่ dash ไม่ได้ handbrake hopping handbrake hopping อ๋อกดไม่ได้ด้วย โอเคหายหมุนแล้ว spin <laughs> รถ รถรถรถแม่งกิ้ง อะไรกันวะเนี่ยอ๋อ มีฟอสหน่อยมีฟอส ไอ้เหี้ยนี่ฮะ มีฟอสหน่อยมีฟอสหน่อยมีฟอส มั่วหมดเลย ถ้า Earthquake กับ Banshee พร้อมกันนะ <laughs> โอ้ปิด เกมเร็วเกมเร็วเกมเร็ว ไปอีกไปอีกเร็วอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเออเร็วขึ้นเร็วขึ้น <laughs> ไอ้เหี้ยดูไม่ทัน เอา force field ออก <laughs> ขำไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย บัญชีบัญชีไป โอ้โอ้ก็จบแล้วเกม ไอ้เหี้ย ขำ ขำอย่างเดียวขำอย่างเดียว สมมติว่าปิดหมดเลยสมมติว่าปิดหมดเลย ปิดหมดเลย gravity เอาออกด้วย มีฟอสมีฟอส ไอ้เหี้ย ไอ้ fully traffic นี่คืออะไรวะ เอาบัญชีบัญชีไปเลย ไอ้เหี้ย ฮาจัดฮาจัดฮาจัด เอาฟอสฟอสออกฟอสออก ไอ้เหี้ยหมุน เกมแม่งวิ่งโคตรไว โอเคกลับเป็น time กลับเป็นเหมือนเดิม อ๋อค้าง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  <laughs> เกมกู <laughs> พัง เกมพัง เหลือจะเชื่อเกมพัง พังของจริง <laughs> พังไปแล้ว <laughs> เลิกเล่น พังเกมพัง